สวัสดีค่ะมะปางค่ะวันนี้นะคะปางจะมาเปิดคำถามให้เพื่อนๆได้ถามปางเนาะแล้วก็เกี่ยวกับปางเกี่ยวกับสามีปางหรือจะเป็นเกี่ยวกับลูกปางก็ได้นะคะ ปางจะให้เพื่อนๆถามได้ทุกคำถามที่เพื่อนๆอยากทราบเลยนะคะและปางก็จะมาตอบให้ในคลิปวิดีโอ คิว แอนด์ เอ ค่ะ ปางกับสามีจะมานั่งพูดคุยกันกับเพื่อนๆนะคะ เกี่ยวกับคำถามที่เพื่อนๆถาม สวัสดีค่ะเพื่อนๆวันนี้นะคะ ปางจะพาเพื่อนๆมาเข้าครัวนะคะ จะเป็นครัวส่วนตัวของปางนะเอาไว้ทำอาหารไทยค่ะ ปางอยากจะมาทำซุกี้เนื้อวัวนะคะ เพราะว่าส่วนตัวแล้วปางคนที่ชอบกินซุกี้มากนะคะ แต่ว่าอยู่ที่นี่นะคะ มันไม่มีทะเลเนาะเพราะว่าเป็นคนที่ชอบกินอะไรเกี่ยวกับทะเลมีกุ้งมีปลาหมึกอะไรเงี้ย แต่ที่นี่มันไม่มีนะคะ ค่อนข้างหายาก ก็เลยจะมาทำซุกี้วัวค่ะ และทีเนี้ยปางก็จะทำน้ำจิ้มซุกี้เองด้วยนะคะ ทุกคนเดี๋ยวปางจะพาเพื่อนๆมาชมเนาะ จะไม่ใช่สูตรปางนะเพื่อนๆ ไม่ใช่สูตรปางแน่นอนค่ะ เป็นสูตรของพี่ไม้นะ ปางก็จะทำตามที่พี่แกบอกมาเนาะทุกคน เดี๋ยวมาชมกันค่ะทุกคน อันนี้เนื้อวัวนะทุกคนครึ่งกิโลอ่ะ ประมาณ เก้าพัน กว่าดีนาร์นะคะ ตกเป็นเงินบาทก็น่าจะเกือบเกือบสองร้อยได้มั้งทุกคน เดี๋ยวปางจะแปะไว้ให้นะว่าเท่าไหร่ เนื้อมันค่อนข้างสวยนะ ปางจะทำซุกี้แล้วก็ จะแบ่งไว้ทำ เอ่อเขาเรียกว่าอะไรอ่ะ แกงเขียวหวานด้วยนะ เพราะว่าปางอยากกินขนมจีนอ่ะ อยากกินซุกี้นะทุกคน เนี่ย อุ้ยเนื้อสวยมากทุกคนค่ะ ลายสวยมากเลย ปางจะใช้แค่ก้อนเนี้ยก้อนเดียวพอนะ ปางคิดว่าน่าจะพอเลย ปางไม่รู้ว่ามันคือส่วนไหนอะทุกคน เพราะว่าปางดูไม่ออกนะว่า เนื้อมันเป็นเนื้อส่วนไหน อ่ะ ประมาณนี้พอ เดี๋ยวถ้ามันเยอะปางก็จะแบ่งออก อันนี้ปางจะเอาไปทำ แกงเขียวหวานนะคะ ไม่เคยกินเหมือนกันนะทุกคน แกงเขียวหวานไก่ไม่เคยกินเลย ปางก็อยากลองกินเหมือนกันเนาะ ปางจะสไลด์บางๆนะ ตอนแรกมีดตัวนี้ที่ปางซื้อมามันคมมากนะ แต่พอแบบมันใช้นานไปแล้วมันก็แบบไม่คมอ่ะ แล้วปางเป็นคนที่มีมีดไม่เยอะเหมือนแม่ย่านะคะ เดี๋ยวปางก็จะคั่วงาไว้ด้วยนะ เพราะว่าปางจะหมักแล้วก็ จะแบ่ง จะแบ่งเอามาทำเนี่ย เอามาทำน้ำจิ้มด้วยนะคะทุกคน ปกติก็ซื้อกินได้นะน้ำจิ้ม แต่ว่าช่วงนี้มันหมดนะทุกคน แล้ว พี่ไม้แกยังอยู่ไทยอยู่นะคะ ปางต้องรอแกกลับมา เพราะว่าสามีแกก็ไปอุมเราะห์นะคะ ถ้าทุกคนถามว่าอยู่ที่นี่มีเพื่อนเยอะไหมปังไม่มีเพื่อนเยอะนะ มีแค่พี่ไม้นี่แหละทุกคนที่เป็นเพื่อนคุยเพื่อนเล่นกันนะคะ ดีแต่แกจะยุ่งแค่งานของแกเพราะว่าแกไม่ได้มีลูกเล็กเหมือนปางเนาะไม่งั้นก็คงจะยุ่งกันทั้งสองคนนะคะ อยู่บ้านจะได้กินเนื้อวัวบ่อยมาก แต่พออยู่นี่มันแพงกว่าไทยนะคะ ทุกคนแพงเกือบเท่าตัวได้ปัง ปังว่านะ เนื้อวัวที่นี่แพงแล้วมันก็แบบ มีกลิ่นนะ ที่นี่มันมีมันเป็นวัวที่มีกลิ่นนะมันเหมือนเป็นวัวนมนะคะ ปางพยายามจะหั่นให้มันแบบสไลด์แบบเป็นชิ้นบางๆ แต่มันหั่นยากอะ่ะ ถ้าใครรู้บอกด้วยนะว่ามันเป็นเนื้อวัวส่วนไหนคะ ปางดูไม่เป็นนะทุกคน นี่ ประมาณนี้ ลายสวยนะ แต่ก็ราคาแรงนะ อย่างที่ทุกคนรู้นะ แพ็คเดียว เก้าพัน กว่า ปางก็เลยจะไม่ค่อยซื้อกินบ่อย นานๆทีสามีจะตามใจเนาะ เพราะว่าแต่ละเดือนนะทุกคนแต่ละเดือนนะปังมองว่าปังใช้เกี่ยวกับของกินค่อนข้างเยอะนะ ของเราเราจะใช้เป็นพริกไอเนี่ยน้ำน้ำจิ้มพริกนะคะ เขาเรียกว่าอะไรอะซอสพริก อันนี้มันจะเป็นซอสพริกแบบน้ำนะทุกคน มันจะเผ็ดมาก เราจะใส่ไปเลย แล้วก็จะเป็นซอสพริกแบบเข้มข้น โอ้ยหกทุกคน ที่ปางเอาเขียงมาตั้งตรงเตาพ่อจะไม่ต้องย้ายของเยอะนะคะ อันนี้จะเป็นซอสพริกแบบเข้มข้นนะทุกคน
เราจะปรุงด้วยเกลือนะคะ แล้วก็จะเป็นน้ำมะขามเปียกค่ะ แล้วก็จะเป็นน้ำตาลนะคะ เวลาปรุงน้ำจิ้มนะคะ ก็คือค่อยๆปรุงนะคะ ไม่ต้องใส่ส่วนผสมเยอะนะคะ เดี๋ยวเวลามันแบบเค็มเกินหวานเกินมันจะแก้ยากค่ะ น้ำจิ้มของปางจะใช้แค่ซอสพริกอย่างเดียวนะคะ แต่จะเป็นแบบจางกับแบบเข้มข้น แบบจางมันจะเป็นแบบเผ็ดนะคะ ทุกคนก็คือเอามาผสมกัน แล้วก็ใส่น้ำเปล่า ใส่ไม่ต้องเยอะนะคะ ทุกคน แล้วก็เอาไปตั้งไฟจนมันข้นแล้วเราค่อยปรุงนะคะ ปรุงอย่างที่ปางบอกเลยนะคะ เป็นเกลือนะคะ แล้วก็น้ำตาล แล้วก็จะเป็นน้ำมะขามเปียกนะคะ ค่อยๆปรุงนะคะ ต้มจนมันงวดนะคะ ถึงใส่พริกกระเทียม แล้วก็จะเป็น ผักขึ้นช่ายนะคะ เพื่อให้มีความหอมนะคะ เพราะว่าเราไม่มีต้นผักชีนะคะทุกคน เราต้มน้ำจิ้มทิ้งไว้นะคะ ปางก็จะมาหั่นกะหล่ำแล้วก็จะเป็นผักขึ้นช่ายเนาะ เพราะว่าปางจะทำซุกี้ค่ะ กะหล่ำนะคะ ปางจะใส่เยอะๆเลย เพราะว่าชอบกินกะหล่ำมากนะคะทุกคน ทุกคนกินซุกี้ชอบแบบไหนคะ ส่วนตัวปางชอบแบบทะเลนะทุกคน แต่มันไม่มีเนาะ กุ้งสดจะมีขายที่ตลาดป้อมปราการนะคะ แต่ว่าปางแบบนานๆได้ไปทีเนาะ แล้วมันก็ค่อนข้างแพงนะคะ โลละห้าร้อย เจ็ดร้อยประมาณเนี้ย ปางก็เลยได้ซื้อแค่ทีละโลไม่ก็ครึ่งโลนะคะ สามีจะแบบตามใจมาก แต่ว่าอย่างแบบที่ทุกคนรู้นะ เพราะว่าเราไม่ได้มีเงินมากมายนะคะ เราก็ต้องเอาไปเจียดใช้อย่างอื่นเนาะ อย่างลูกปาง ปางก็ยังต้องดูแลเขานะคะ พริกสดนี้ปางก็ซื้อมาจากตลาดป้อมปราการนะ ปางเอามาแช่แข็งไว้ใช้นานๆนะคะ ปางก็จะใส่กระเทียมแค่กลีบเดียวนะคะ แล้วก็จะเป็นพริก สองสาม เม็ดนะคะ ก็จะใส่ลงเลย ตอนแรกปางคิดว่าปางจะเก็บไว้ในกระปุกเอาไว้ใช้นานๆ แต่ว่าแค่กินรอบนี้มันก็หมดแล้วนะทุกคน <laughs> เดี๋ยวพี่ไมค์มาปางจะไปซื้อแบบพันท้ายมาเนาะ ปางชอบของพันท้ายค่ะ น้ำจิ้มซุกี้ปางเคยทำกินเองนะ แต่ว่าไม่อร่อยนะทุกคน ไปแบบไปดูสูตรเขามันก็ไม่เหมือนอะ แต่ว่าพอพี่ไมค์แกแบบทำแล้วปางติดใจสูตรที่แกทำเนาะ ปางก็เลยทำกินแบบแบบที่แกทำอะทุกคน แกก็บอกว่าทำยังไงบ้างอะไรยังไงบ้างนะคะ พอแกไปไทยแล้วทีเนี้ยปางไม่ไม่รู้ว่าจะกินยังไงเนาะน้ำจิ้มซุกี้ เพราะว่าเคยซื้อแต่กับแกนะคะ ก็คือเอาสูตรที่แกให้นั่นแหละมาทำกินนะ ปางรู้สึกว่าโอเคนะ อันนี้รอบสองที่ปางทำนะ รอบแรกก็คือโอเคเหมือนกันนะคะ อร่อยเลยแหละ พอน้ำจิ้มเสร็จแล้วนะคะ ปางจะใส่งาคั่วนะคะ แล้วก็จะพักไว้ให้มันเย็น แล้วค่อยใส่ผักขึ้นช่ายนะ ไม่งั้นเดี๋ยวมันจะสุกค่ะ แล้วปางก็มาตั้งหม้อนะคะ ใส่น้ำไปนะคะ นิดหน่อย นี่อันนี้นะคะ คือวุ้นเส้นที่ซื้อมานะคะ พี่ไมค์แกซื้อมาฝากสองห่อ อันนี้จะเป็นแผ่นสุดท้ายแล้วนะทุกคน
ยุ่ยๆอ่ะทุกคนแต่ก็พอกินได้เนาะ พี่ไม้ซื้อมาฝากปางห่อละสองพันนะ ปางจะตั้งน้ำไว้นะคะ และรอน้ำร้อนเพราะว่าปางจะทำเป็นซุกี้น้ำนะคะ น้ำจิ้มก็จะประมาณนี้นะคะทุกคน เดี๋ยวรอมันเย็นนิดหน่อยนะคะ ปางจะใส่เป็นผักขึ้นช่ายด้วยเนาะเพื่อได้กลิ่นแบบความเป็นแบบน้ำจิ้มซุกี้มากขึ้นเนาะเนี่ยข้นๆเลยนะทุกคน รู้สึกครั้งนี้เป็นครั้งที่สองที่ทำนะ ไม่ต้องแบบเอ่อปรุงเยอะปรุงแบบมากมายนะ มันก็อร่อยเลยนะทุกคน น้ำเริ่มร้อนแล้วนะ ปางจะใส่เป็นเนื้อ เนื้อที่หมักกับไข่นะทุกคนก็คือ ปางใส่น้ำซุปเนี่ยใส่แค่โรตีนะ ไม่ต้องการให้มันแบบอร่อยอะไรมาก เพราะว่าเราจะกินกับน้ำจิ้มนะคะ ใส่ไปเลยน้ำร้อนแล้วห้ามคนนะทุกคนเดี๋ยวมันจะคาว ใส่ไปก่อนแล้วไม่ต้องคนนะ ปล่อยมันไว้งี้เลย เดี๋ยวจะไปหาไมค์มาติดดูนะคะ ว่ามันจะโอเคหรือเปล่า ตอนนี้ปังใช้กล้องมือถือถ่ายนะคะ ทุกคน ก็คือวันนี้ไม่ได้มีอะไรมากนะคะ แล้วปังก็อยากจะมาเล่าเรื่องที่แบบว่าเอ่ออยากเล่าสู่กันฟังนะคะ เรื่องย้ายบ้านน่าจะเป็นหลังรอมฎอนนะคะ เดือนมีนาคมจะเป็นเดือนรอมฎอนนะคะ ก็คือจะเป็นเดือนถือศีลอดของชาวมุสลิมทั่วโลกนะคะ ก็จะเป็นเดือนรอมฎอนของปังครั้งที่สามแล้วนะคะ ทุกคน ปีแรกที่ปังมาอยู่ปังไม่ได้ถือศีลอดเพราะว่าปังท้องนะคะ ปีที่สองคือเรียบร้อยนะคะ ทุกคนก็คือรู้สึกว่า มันไม่ได้รู้สึกแบบหิวโหยขนาดนั้นนะ มันก็โอเคพอทนได้ แล้วก็ ปีนี้จะเป็นปีที่สามของปังนะคะ ทุกคนก็มาเราดูกันนะว่าจะเป็นยังไงเนาะก็จะเป็นปีแรกที่ปังจะถ่ายให้เพื่อนๆได้รับชมนะคะ ว่าเป็นยังไงเนาะเดือนรอมฎอนของคนที่นี่นะคะ จะแตกต่างจากมุสลิมทั่วไปหรือเปล่านะคะ เรื่องย้ายบ้านนะคะ อาจจะเป็นหลังรอมฎอนนะคะ ทุกคนก็คือเรื่องของพ่อปู่แม่ย่าปังคิดว่าเขาน่าจะไม่กลับคาลิฟานะทุกคนเขาน่าจะอยู่ที่เออร์บิลนี่แหละ แต่ว่าอาจจะต้องหาบ้านใหม่เพราะว่าบ้านหลังนี้จะต้องคืนเจ้าของเขาเนาะ ปังกับสามีตอนแรกก็อยากแบบออกไปอยู่เองนะถ้าเขากลับเอ่อคาลิฟาเนาะแต่ว่าปรากฏว่าเขาน่าจะไม่กลับเนาะเธอทุกคนมันมันมีหลาย ๆ เรื่องราวนะคะ ทุกคนปังกับสามีนะอยากออกไปอยู่กันเองมาก แต่ว่า ด้วยวุฒิภาวะน่ะปังมองว่าเรามีวุฒิภาวะกันทั้งคู่ แต่คิดว่า ค่าใช้จ่ายค่านู่นนี่นะคะ มันค่าจิปาถะหลาย ๆ อย่างอะทุกคนมันเยอะนะคะ ก็เลยรู้สึกว่าโอเค ถ้าแล้วแต่เขาก็แล้วกันเนาะถ้าเขาไม่กลับก็คือเราก็ยังอยู่กับเขานั่นแหละนะทุกคน ก็เอาไว้เป็นเรื่องของอนาคตเนาะว่าถ้าเรามีเงินมีการมีงานของตัวเองแล้วเราจะย้ายยังไง ก็ไม่มีใครสามารถแบบขัดเราได้เนาะแต่ตอนนี้เรายังพึ่งพาอาศัยเขาอยู่นะคะ ก็ต้องตามนั้นแหละนะทุกคนเขาว่ายังไงก็ว่าอย่างนั้นตาม แล้วก็จะเป็นเรื่อง แล้วก็เรื่องที่มีคน inbox หลังไมค์มานะคะ ว่ามาอยู่ iraq นะคะ มายังไงใช้วีซ่าอะไรนะคะ ก็คือปางอ่ะใช้วีซ่าท่องเที่ยวนะคะ แบบปกติเลย แล้วไม่ต้องไปหาเอเจนซี่อะไรทั้งนั้นนะคะทุกคนไม่ต้องหาเอเจนซี่เพราะว่ามันมีความเสี่ยงสูงที่จะโดนโกงนะคะทำเองเลยค่ะ ถ้าข้ามไปมาเลเซียเองได้อะไปทำเองเลยนะทุกคน แต่ว่าถ้าข้ามไปไม่ได้อะบอกแฟนเราหรือว่าบอกเพื่อนบอกพี่บอกนะที่อยู่ที่เออร์บิลอะทำให้เลย เพราะว่ามันมีสำนักงานยื่นอยู่ที่เออร์บิลนะคะ ทุกคน สิ่งเอกสารที่ปางเตรียมก็คือจะเป็นเอกสารเอ่อมีพาสปอร์ตแล้วก็จะเป็นบัตรประจำตัวประชาชนนะคะ ทุกคนก็คือถ่ายให้เขาเอาไปยื่นให้เรานะคะ แล้วก็สิ่งปางจะเล่าสิ่งที่สามีปางทำให้ก่อนนะ ก็คือสามีปางทำคือพาสปอร์ตกับบัตรประชาชนไปยื่นให้นะคะ แล้วก็ตอนที่สามีปางบินมานะคะ เขาก็เอาเอกสารตัวนั้นของปางมาด้วย แล้วพอตอนที่ปางกลับนะคะ ก็ยื่นเอกสารตรงนั้นให้หน้าเคาน์เตอร์เช็คอินนะคะ เขาจะถามเราว่ามีวีซ่าหรือเปล่านะคะ แต่ถ้าเราแบบมาอยู่แล้วเรามีอีกามาแล้วก็ใช้แค่อีกามาบัตรเดียวนะคะ ก็คือจบนะคะทุกคน ถ้าทำเองอ่ะมันไม่ได้ยุ่งยากเลยนะทุกคน แล้วก็ ตอนที่ปางมาปางมาวีซ่าใช่ไหมทุกคน แล้วทีเนี้ยปางมาอยู่ได้สี่วันแล้ว แล้วปางก็แต่งงาน พอแต่งงานเสร็จแล้วเราก็ไปแบบมันจะมีทะเบียนสมรสของที่นี่นะคะ คนที่นี่เวลาเขาจะแต่งงานกันเขาจะเจาะเลือดนะคะ ทุกคน เขาจะเจาะเลือดผู้หญิงกับผู้ชายนะคะ แล้วก็มันจะเป็นแบบสำนักงานของเขาอ่ะทุกคน พอเราแต่งเรียบร้อยแล้วเราจะมีใบทะเบียนสมรสเนาะ ปางอยากจะโชว์ให้ดูมากแต่ปางโชว์ให้ดูไม่ได้นะ ก็คือมันจะมีใบทะเบียนสมรสของเรานะคะ หลังจากนั้นพ่อพ่อสามีนะคะ ก็ดำเนินการทำบัตรอิกามาให้นะคะ เพราะว่าเราเป็นคนที่อาศัยอยู่ที่นี่โดยที่เรามีสามีเนาะ ก็คือทะเบียนสมรส ก็คือเราแต่งงานที่นี่นะคะ ก็ไปยื่นบัตรอิกามาได้เนาะ ปางทำครั้งแรกอะมันได้อายุหกเดือน ก็คือพอหมดจากหกเดือนแล้วเราก็ไปต่อ ตอนนี้ปางได้สามปีนะ บัตร บัตรคือเป็นบัตรอิกามาของที่นี่เนาะ ทุกคนทุกคนจำเป็นที่จะต้องพกบัตรอิกามานะคะ เวลาไปข้างนอกเนาะ เผื่อตำรวจตรวจนะคะ เพราะว่าช่วงนี้นะคะ คนเคิร์ดนะคะ ก็คือรัฐบาลเขาจะขับไล่คนที่ว่า เอ่อเคยลี้ภัยมาอยู่ที่นี่นะคะ ก็คือจะเป็นคนซีเรียนะคะ เคยมาทำงานที่นี่นะคะ เขาจะเอ่อไล่ออกไปนะคะ เพราะว่าคนเคิร์ดไม่มีงานทำนะทุกคน อืม ใช่ คนเคิร์ดไม่มีงานทำนะ แล้วก็ แล้วก็การเป็นอยู่ที่นี่ลำบากไหมตอนแรกสำหรับปางมันค่อนข้างปรับตัวค่อนข้างยากมากๆ แบบยากเลยแหละทุกคนต่างภาษาต่างศาสนาแล้วก็ต่างชาตินะคะ ก็คือวัฒนธรรมคนละวัฒนธรรมเลย ก็คือปางก็เป็นพุทธมาก่อนก่อนที่จะมารับอิสลามที่นี่นะคะ มันค่อนข้างที่จะปรับตัวยากแล้วก็กดดันมากๆนะคะ แล้วอีกอย่างอ่ะ ทุกคนปังมาน่ะ ครอบครัวใหญ่ด้วยนะ ครอบครัวพ่อทางทางแม่ก็ครอบครัวเจ็ดเอ่อพี่น้องเจ็ดคน ทางพ่อก็พี่น้องเจ็ดคน เดี๋ยวจะแบบมีลูกมีหลานอีกก็คือแบบครอบครัวใหญ่มากนะคะ มันค่อนข้างแบบ สำหรับปังมันค่อนข้างกดดัน แล้วตอนที่ปังมาปังไม่มีอาหารไทยเลยแม้แต่ชิ้นเดียวไม่มีเลยนะทุกคน มันเลยทำให้ปังรู้สึกแบบ ได้เรียนรู้ได้ปรับตัว ตอนแรกมันสนุกนะ ตอนที่มาอยู่แรก ๆ มันสนุกเพราะว่ามันเป็นสิ่งที่แปลกใหม่ที่เราไม่เคยทำนะคะ นั่นแหละ เดี๋ยวเดี๋ยวปังจะทำคลิปแยกที่เป็นคลิปยาวให้ชมอีกรอบนะคะ ทุกคน ประมาณนี้นะคะ เดี๋ยวก็คลิปที่ปังถามไปนะคะ จะเป็นคลิปที่เปิดให้เพื่อนๆเข้ามาถามปังนะคะ เอาไว้จะมาทำคลิป คิว แอนด์ เอ ให้ชมนะคะ ปังกับสามีจะมานั่งแล้วก็จะมาพูดคุยถึงเรื่องคอมเมนต์นะคะ ไว้วันนี้ปังขอตัวลาไปก่อนนะคะ